Boeing เป็นผู้ผลิตเครื่องบินรายใหญ่ของโลกนะ ประกาศว่าจะใช้เทคโนโลยี AI ในการออกแบบวิศวกรรม 3 มิติสำหรับเครื่องบินรุ่นใหม่ค่ะ ส่วนทีมงานที่เป็นมนุษย์ของ Boeing ทั่วโลกจะเชื่อมการทำงานเข้าด้วยกันผ่านอุปกรณ์ VR สวมศีรษะที่เรียกว่า HoloLens ค่ะ พัฒนาโดย Microsoft Boeing เนี่ยตอนนี้เขาเริ่มก้าวเข้าสู่ยุคที่ใช้เว็บ 3.0 อย่างจริงจัง โดยการดำเนินด้านบริการและการผลิตสำหรับสายการบินต่างๆทั่วโลก จะได้รับการเชื่อมโยงการทำงานร่วมกันบนแพลตฟอร์ม Metaverse เดียวกัน และทาง Boeing นั้นบอกว่าเขาจะทำแบบนี้ให้เสร็จสิ้นภายใน 2 ปีนับจากนี้เลย
ก็คือเว็บ 3.0 นี่คืออินเทอร์เน็ตรุ่นที่ 3 นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเว็บไซต์เครื่องมือทางด้านเทคโนโลยีที่ทำงานด้วย AI นะครับ ซึ่งเราจะเห็นนะเมื่อกี้มีแว่นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเนี่ยนะครับ แล้วก็การที่เขาทำให้ Metaverse เนี่ยเอาเข้ามาใช้งานกับ Boeing เนี่ยก็คือการที่เทคโนโลยี develop เนี่ยหลายๆที่นะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเดียวกันเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็สร้างเครื่องบินของ Boeing ขึ้นมาครับ Boeing เนี่ยก้าวเข้าสู่ความแข่งขันที่ชิงความได้เปรียบด้านวิศวกรรมนะครับในปีหน้าครับเพื่อยกระดับความปลอดภัยและคุณภาพของอากาศยานให้เพิ่มขึ้นนะ ส่วนใหญ่เนี่ย 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทำเครื่องบินขึ้นมาไม่ค่อยจะทันเนี่ยนะครับ เพราะว่าความต้องการเครื่องบินนี้มันต้องสั่งจองหลายๆปีนะ แล้วก็พอมีช่วงโควิดการที่บินต่ำลงเนี่ยนะคนบินน้อยลงเนี่ย ก็อาจจะมีผลกระทบบ้างนะครับ ซึ่งBoeing เองเนี่ยเป็นบริษัทอยู่ในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ Airbus เนี่ยเป็นบริษัทร่วมทุนของหลายๆชาติในยุโรปครับ เพราะฉะนั้น2ค่ายเนี่ยก็จะแข่งๆกันนะ Boeing เหมือนกับจะได้ความนิยมสูงกว่า เพราะว่าเป็นยังไงฮะ คืออาจจะไม่ได้บินเร็วมากนะครับ แต่ว่าการออกแบบด้านในหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยจะสะดวกสบาย คุณเกรก แฮสลอปนะครับ เป็นหัวหน้าวิศวกรของ Boeing ก็คือบอกว่าเว็บ 3.0 เนี่ยเข้ามาทำงานเนี่ยทำให้บริษัทเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงการทำงานทั้งหมดของบริษัทครับ
ค่ะ เออ
ไปสู่ Metaverse ละ
เออ
ตอนนี้
เออ
Boeing ขยับแล้วบริษัทยักษ์ใหญ่ในเรื่องของการสร้างอากาศยานเนี่ยก็เริ่มเอา Metaverse เข้ามาใช้อย่างจริงจังในบริษัทแล้วครับ